ก็สวัสดีลูกค้าผม สวัสดี FC จ่าจึ๊เชียงกงบุรีรัมย์ครับ วันนี้มีโฟล์คลิฟท์ มานำเสนอหนึ่งคันครับผม ก็เป็นเจ้า โฟล์คลิฟท์ ขนาด 1.5 ตันครับ เครื่องยนต์เบนซินครับผม ก็คันนี้เสาสูง 3 เมตรครับ เก็บไปใช้งานในร้านครับวันนี้ ก็ใช้งานปกติครับ ถ้าได้หาโฟล์คลิฟท์ราคาถูกไว้ก็ มาเลือกชมได้ผม ก็เปิดราคาที่ 65,000ครับผม 65,000 บาท ก็รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นทุกรุ่นเหมือนกันครับผม ถ้าใครสนใจก็โทร 061 ครับ 108 8533 ครับผม ก็มาดูตัวจริงที่ร้านครับ ร้านตั้งอยู่อำเภอเมืองบุรีรัมย์เส้นบุรีรัมย์นางรองครับ หลักกิโลเมตรที่ 15ก็ขอบคุณครับ